ใจฟิตหุ่นเฟิร์มภูมิใจเสนอ วันนี้จะพาทุกคนมาเล่นกล้ามหน้าอกท่าที่ 3 ก่อนจะดูคลิปฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ช่องใจฟิตหุ่นเฟิร์มด้วยนะครับ เซตที่ 1 มาลุยกันเลย เซตที่ 2 มาลุยกันเลย เซตที่ 3 มาลุยกันเลย เซตที่ 4 มาลุยกันเลย เซตที่ 5 เซตสุดท้ายมาลุยกันเลย จบไปแล้วครับผมสำหรับคลิปนี้เป็นกำลังใจให้กับทุกคนที่กำลังเริ่มออกกำลังกายสุขภาพดีไม่มีขายอยากได้ต้องลงมือทำเองครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ